พวกคุณมีเวลา หกสิบ นาทีในการทำเมนูต้นแบบออกมา ให้มีส่วนประกอบที่ครบถ้วน และมีรสชาติที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับให้มากที่สุด อย่าลืมนะคะว่าในรอบนี้จะต้องมีหนึ่งคนที่คืนผ้ากันเปื้อนและกลับบ้านนะคะ ทุกคนพร้อมนะคะ
ค่ะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เริ่มแข่งของซาร่าวางแผนไว้แล้วนะว่าจะต้องทำแป้งพาสต้าก่อน เพราะว่ามันต้องมีการพักเสร็จปุ๊บก็จะไปทำไส้
ในใจก็พยายามท่องไว้แล้วว่าโอเคเราต้องนวดแป้งเราต้องเคี่ยวกะทิประมาณนี้
เย้ได้แล้ว
คือโจทย์เรานี้มันยากเพราะว่าเราได้แค่ชิมอย่างเดียวฮะเราทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยครับชิมอย่างเดียวสัมผัสอย่างเดียวครับมันค่อนข้างจะยากครับผมจริงๆพอเราได้แล้วครับว่ามันคืออะไรครับแต่ว่าต้องดูที่ว่าเราจะปรุงออกมาได้เหมือนที่เราชิมไปหรือเปล่าครับวันนี้เราจะสู้เพื่อมูลนิธิอิสระชนครับผมน้องๆรออยู่ผมจัดการให้เต็มที่แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
โจทย์รอบนี้ท้าทายมากเลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรกันแน่ครับแต่ว่าในที่แน่ๆคือเครื่องแกงแล้วก็มีความเปรี้ยวมาจากสับปะรดครับมั่นใจว่าผ่านไปได้แน่นอนครับ วันนี้ผมจะสู้เพื่อมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมของผมครับ
แป้งเขาแห้งมากเลยอ่ะ
ซาร่าครับ
ค่ะ
ซาร่าต้องซ้อมให้เป็นอย่างดีเลย คิดว่าซาร่าต้องรู้แน่ มันคือเมนูอะไรครับ
ซาร่าว่าน่าจะเป็นแกงเผ็ดสับปะรดค่ะแล้วก็กินกับเห็ดเผาะ
แล้วเครื่องแกงครับต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
เครื่องแกงก็หลักๆก็จะมีหอมกระเทียมผิวมะกรูดค่ะ
แล้วมีข่าด้วยไหมครับ
มีข่าด้วยค่ะข่านิดหน่อย
ไหนข่าครับ
อันนี้ข่าค่ะอันนี้ขิงขิงก็ราข่าก็แรงค่ะ
คุณแน่ใจนะว่านั่นคือข่า
อันนี้แน่ใจค่ะคุณแม่หนูปลูก มั่นใจเลยว่ามันต้องมีความเขียวขึ้นงอกออกมาอย่างนี้
แสดงว่าคุณแม่คุณปลูกขิงตลอดเลย
อันนี้ขิงเชฟแหมหลอกหนูหนูมั่นใจเชฟ
ซาร่าฟังผมนะ อันนั้นคือขิงอ่อน
อันนี้ขิงอ่อน อันนี้
อันนึงคือขิงแก่
อ้าว
ขอให้โชคดีครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ข่า
หยิบขิงมาเหรอ
เอาแล้วไง
ไม่เป็นไร
มันคือขิงอ่อน แล้วคือมั่นใจไง
ก็คือที่บ้านปลูกจริงๆนะคะ
โจทย์ในครั้งนี้นะคะท้าทายเหล่าเซเลบริตี้มากๆ เพราะว่าพวกเขาต้องปิดตาแล้วก็ชิมอาหาร แล้วก็แกะสูตรทุกอย่างด้วยตัวเอง ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของเชฟที่ดีนะคะ ที่จะต้องจำแนกรสชาติของอาหารให้ได้
ก็คือยังไง
และเมนูต้นแบบที่เราเลือกมาทดสอบในวันนี้นะครับ ก็คือเมนูราวิโอลี่ซอสแกงคั่วสับปะรดหอยขมครับราวิโอลี่นี่คือแผ่นแป้งที่มีลักษณะคล้ายเกี๊ยวนะครับมีไส้ตรงกลาง รูปทรงของราวิโอลี่เนี่ยจะมีทั้งแบบทรงกลมแล้วก็แบบสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่ได้ดูด้วยตานะครับก็ไม่สามารถสังเกตได้ง่ายนะครับที่จะดูรายละเอียดและรูปทรงของราวิโอลี่ครับ
เฮ้ยไม่เห็นมาเหรอ
จุดที่สองนะคะคือเครื่องแกงคั่วซึ่งมาจากตระกูลแกงแดงดังนั้นมันจะไปใกล้เคียงกับแกงเผ็ดพะแนงฉู่ฉี่แต่จุดเด่นของแกงคั่วก็คือต้องมีกุ้งแห้งหรือปลาแห้งป่นอยู่ในเครื่องแกงด้วยแต่ตอนนี้เมื่อเขาชิมไปเจอสับปะรดมันอาจจะทำให้เขาสับสนว่ามันคือแกงเผ็ดเป็ดย่างก็ได้ค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะเขาต้องรู้ว่าเป็นแกงกะทิเราก็เลยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าแข่งขันโดยการใช้กะทิกล่องไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองแต่ก็มีความขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นเองเลยล่ะค่ะ
จุดที่สามหอยขมที่อยู่ในไส้ครับชิมแล้วอาจสับสนได้เพราะปกติแกงคั่วสับปะรดเนี่ยเขาจะใช้หอยแมลงภู่ครับและที่สำคัญหอยขมมีเนื้อสัมผัสที่คล้ายๆหอยลายหอยตลับหรือแม้กระทั่งหนวดปลาหมึกเขาต้องแยกแยะให้ดีครับและเลือกใช้หอยให้ถูกครับ
ตกลงมันใช้หอยอันไหนกันแน่วะ
และอีกอย่างหนึ่งที่เขาอาจจะพลาดได้นะคะนั่นก็คือเห็ดผัดเนยค่ะซึ่งเมนูต้นแบบของเราใช้เห็ดเผาะเป็นส่วนประกอบเพราะเหล่าเซเลบริตี้อาจจะหลงกลหยิบเห็ดฟางที่มีความคล้ายกันมาใช้งานได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือใบโหระพาทอดกรอบที่เขาจะลืมไม่ได้เลยค่ะ
ขิงก็ราคาก็ไม่มี
Haley Konya, H group.